อากาศมีหมอกเหมือนหน้าหนาวเลย จอดตรง อ๋อ มันมีจุดชมอีกที่นึงเหรอ
อ๋อ นี่ไง ตรอมใจ อ๋อ นี่เดียวดาย อ๋อ เมื่อกี้ที่มันไม่จอดเพราะว่ามันต้องไปตรอมใจก่อน
อืม
โอ้โห ทิ้งขยะเต็มเลยคนนี้
เดี๋ยวทัศนศึกษาไม่จบ
อ่ะใช่ มาต้องมาให้ถึงผาเดียวดายเป็นยังไง เราลองไปชมดูซิ
สวยสวยสวย
ไหนๆก็ไหนๆละ แต่ทางเดินเขาก็ทำโอเคนะ โอเคมากเลย เหมือนทางเดินเหมือนไอ้ที่ต่อจิ๊กซอว์อะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปด้านล่างนะครับ ไปที่ผาเดียวดายนะครับ อากาศเย็น โอ้มีเสียงนกด้วย
แต่พอลงน้ำเย็นเรื่อยๆมันจะเป็นยังไง เป็นกระเทยไง มันไม่ได้เป็นหนังเงือก เนี่ยเป็นนางเงือก
อากาศเย็นดีมากเลยครับ
ดูทางเนี่ยทำได้ แต่เขาทำน่าจะทำราวกั้นนิดนึง
มันต้องมีชีวิตอยู่แล้ว
เป็นหมอก
อืม หมอกหมอกหมอก เป็นหมอกเลยนะ
เป็นหมอกเลย
อืม นี่ครับจะเป็นหมอกเลย ดูด้านหลังผมหมอก
เป็นเมฆ
เอออ๋อ
สูงมากอะ ตีนตุ๊กแก
อืม อยู่แถวบ้านเยอะมากเลยเนี่ย นี่นะครับ มีแต่หมอกทั้งนั้น ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าร้อน เมษา แต่ก็ยังหนาว โอ้ ขนาดไม่ใช่เดือนของมันนะ มันยังมีเป็นทะเลหมอกเลยเนาะ
ใช่พี่
แต่ถ้าเกิดยิ่งเป็นเดือนของมันน่ะแถวเนี้ย เราใส่เสื้อแขนสั้นขึ้นมาไม่ได้แน่
มองไม่เห็น
อืมใช่
ๆ แล้วตรงที่เราเดินนี่มันก็จะปกคลุมไปด้วยหมอกใช่ไหม
อ่า นี่ใครอยากถ่ายรูปตรงนี้ไหม
อืม
ตะเลยหนา
โอ้โห อ๋อ นั่นไงหน้าผาอยู่ตรงนั้น เรามาถึงแล้ว เขาก็ลงทุนสร้าง
นี่ก็ทำอย่างดีเลยนะ
เยอะนะมีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ย แบบมาตรฐานเลยนะ ถึงแล้ว นี่ครับ โอ้โห หมอกล้วนๆ อ่ะ ดูครับดู
อันตรายอยากเข้าใกล้ดินนะ
นี
อยาก
่
เดินเส้นเหลือง โอ้โห คือกูมาก โอ้ยเหมือนจะเสร็จเปิดตัวจากอันนี้เลยอะ
ดูครับ สวยมาก อันนี้เขาเรียกว่าผาเดียวดาย มาดูป้าย โหเย็นเจี๊ยบเลย นะครับ เขาเรียกว่าผาเดียวดาย ข้างหลังผมมีแต่หมอก ล้วนๆเลยนะ เดือนนี้เดือนเมษานะ แต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่เลย เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงที่เราเดินขึ้นลงมาเมื่อกี้ ดู เนี่ยครับ หมอกปกคลุมล้วนๆเลย